พี่แพนครับ Good morning Good morning อายุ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 เซยตุ๋ย เออ ออกมารอแล้วผู้บ่าวซ้ำน้อยโอ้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 ยอายุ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 อุ้ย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 เปรอะเป็นไงบ้างลูกเออโอ้ยพี่แพนครับสวัสดีวันหยุดนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน อีตาแพนอาการดีขึ้นแล้วนาง ไม่สบาย เออแพนน้ำตรง แพนกับเปรอะศักนะโอ้โห อยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะ นอนซมอยู่หลายวัน เหมือนจะติดเดี๋ยวพี่ปาเลย เอ้ย แพนดี้ อุ้ยฟินหลายแม่ ฟินหลายแม่ พี่ปาครับผมฟินหลายครับพี่ปา